ชมเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันต่อครับคู่ที่เป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดถิ่นเอดิอาสเตเดียมรับ การเยือนของอาร์เซนอลครับคู่นี้แข่งจริง
Welcome to the Etihad Stadium.
ค่ำคืนวันเสาร์ที่
Will you please welcome our visitors Arsenal
สิบเจ็ดตุลาคมครับตามเวลาประเทศไทย
and your
ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
Manchester City?
ห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับผมแฟนๆ
Here is the Manchester City lineup.
ทั้งแมนซิตี้ แล้วก็อาร์เซนอลรอรับชมกันได้ครับนี่เป็น
Number two, Kyle Walker.
ในการจำลองแมตช์ผ่าน FIFA ยี่สิบเอ็ด
Number fourteen,
ครับให้แฟนๆได้รับชมกันวันนี้ต้องจับตามองฝั่งของเจ้าบ้านเป็น
Aymeric Laporte. Number seventeen, Kevin De Bruyne.
ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดครับเควินเดอบรอยครับ
Number twenty,
กัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้เลยครับสำหรับผลงาน
Bernardo Silva. Number twenty-six,
ของเจ้าบ้านนะครับเกมล่าสุดเสมอกับลีดส์
Riyad Mahrez.
มาหนึ่งประตูต่อ หนึ่งส่วนอาร์เซนอลครับ
And number seven,
ชนะทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับผมสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับประตูเป็นเอเดอร์สันกองหลังมีคายวอลเกอร์รูเบนดิอาสไอมดิกลาป็อกนาธานอาเก้นะครับแดนกลางมีโรดี้แบร์นาโดซิลวาเควินเดอบรอยครับส่วนสามประสานเป็นไลฮิมเซลิงกาเบรียลเชซุสแล้วก็ลิยาร์ดมาเรสแล้วครับ
Raheem Sterling.
สี่สามสาม ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ต้องมาดูแล้วของทีมเยือนว่าจะอันตรายน่ากลัวมากน้อยเพียงใดโอบามายังไม่แน่ใจว่าจะฟิตทันหรือไม่นะครับว่ามีการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ ต้องมารอดูว่าวันนั้นจะได้ลงไหมนะครับวันนี้ในเกมส่งลงไปก่อนประตูของฝั่งอาร์เซนอลเป็นแบร์เนโน่ครับกองหลังมีเอ็กตอร์เบยินดาวิดลุยกาเบรียลมากันเยสทิเรนเทนี่กลางมีโทมัสปาเตกานิชาก้าดานิเซบายอสส่วนสามประสานครับในแนวรุกเป็นวิลเลียนอเล็กซองลากาเซตแล้วก็ปีเอเอเบริกโอบามายังนะครับ สี่สามสาม ของอาร์เซนอลวันนี้ครับมีดานิเซบายอสเป็นแม่ทัพในแดนกลางในเกมรุกแล้วครับ ถือว่าเป็นคู่พิแมตช์น่าชมมากๆครับมาชมกันก่อนใน FIFA ยี่สิบเอ็ด จาก channel เก่ง PC Gamer คู่นี้แอดมินเก่งรับหน้าที่บรรยายครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับเกมเริ่มที่เอดิอาสสเตเดียมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ดวลกับอาร์เซนอลเลยครับเจ้าบ้านในเขียวเริ่มก่อนครับมาในชุดฟ้าขาวนะครับบุกจากซ้ายไปขวาส่วนอาร์เซนอลครับในชุดแดงขาวบุกจากขวาไปซ้ายบอลบางมาติดคีแรนเทนี่หรือว่ามาเลสพยายามไล่บี้แล้วจี้เข้ามาครับสุดท้ายมาเลสให้กับกาเบรียลเชซุสมีเติมมาทางขวาแล้ววอลเกอร์ได้ครอสบาร์ <laughs> ติดกาเบรียลกันเยสพักให้กับชาก้าโอ้เกมเร็วเลยนะครับชาก้าออกเร็วมาที่เซบายอส ไปต่อที่โทมัสปาเต้ครับสัมผัสบอลของเขากับการสวมเสื้ออาร์เซนอลนะครับวิลเลียนไอที่ปาเต้ ไปต่อได้ครับที่เบเยรินแล้วเหลือมองเพื่อนโอกาสเบเยรินไม่เปิดครับ หลอกแต่งมาใหม่หลอกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายวนมาเข้าซ้ายเลือกที่โทมัสปาเต้แล้วดึงจังหวะรอหูเล่นชิงมาถึงวิลเลียน <laughs> จะตวัดเข้าในครับติดละป๊อกโอ้อาเก้เจียกับวิลเลียนไลบี้โอ้เดือดเลยครับแม่เริ่มมา โอ้จังหวะขึ้นมาของอาร์เซนอลน่ากลัวครับของไอตอเบเยรินแต่ว่าเปิดไม่ได้สักทีนะครับ ติดจังหวะล็อกมากไปหน่อยนะครับลาปอกต้องต้องถึงช้าแล้วครับ เกมที่แล้วก็สะดุดมาด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สรุปตารางคะแนนโอ้โหจังหวะจะสรุปให้ก็สไลด์ดักไว้ก่อนเลยครับมาได้ฟาวล์ครับฝั่งแมนซิตี้ ชาวบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้แข่งไปแล้วอยู่สามเกมครับมีอยู่สี่คะแนนอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนครับแข่งไปแล้วสี่นัดมีอยู่เก้าคะแนนครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางเปิดบอลเข้ามาครับเฮียเรนเทเนียมงได้แล้วอ่าโอบามายังอ่าครับไปยังจากเท้าดูแล้วจะตวัดให้บอลยังมาเข้าทางได้ลุยต่อครับเซบายอสเหลือมองให้ที่ลากเสร็จมาต่อที่โอบามายังดูการเคลื่อนที่ตำแหน่งผู้เล่นของอาร์เซนอลเติมมาครับเบเยริน เจอขวางอยู่แล้วสุดท้ายเสียท่ากับรูเบนดิอาสนะครับเป็นบอลย้อนของซิตี้แล้วสเตอร์ลิงอ่าครับจะได้ใช้ความเร็วควบหนีปาเตมาได้ดวลกันครับแต่งเข้าด้านในสเตอร์ลิง ให้แบโดสวาแบโดซิวามาถึงเรียบร้อยแล้วโอ้โห ไม่ได้ครับประตูนำของแมนซิตี้ครับมาเซฟนี้ของแบรเลโน่ครับโอ้โห นิดยิงปัดด้วยซ้ายของเควินเดบรอยแล้วดูเลโน่ครับโอ้โห เกรงแก่แล้วปัดออกไปไว้ได้นะครับ โอ้นึกว่าจะหายเลยครับลูกนี้ของเควินเดบรอยครับเหลาสเตอร์ลิงเปิดปล่อยโด่งๆมาได้ขึ้นโคกกดไม่ลงก็บอลยังไม่ออกด้านหลังเลยครับตามมาเคลียร์ครับคือเรนเทนี่ รู้สึกว่าจังหวะการเล่นบอลของ เอ ไอ FIFA นี้ยอดเยี่ยมมากขึ้นอันนี้ขอชมเลยนะครับส่วนตัวนะใครรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ครับ หรือต่อของซิตี้เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงแอดมินยังแทบไม่ได้หยุดเลยเกมมันต่อเนื่องเดือบรอยกระดกมาแต่มีมาเทสสุดท้ายสองซ้อนดาวิดลุยส์แบลูซิวาบนออกด้านนอกนะครับ โอ้เจอตามไลบี้ซิตี้มาที่อาเจถึงเดือบรอย แบลูซิวาอาเจให้ต่อที่สเตอร์ลิงสุดท้ายครับโอ้โห ตามบี้สเตอร์ลิงอยู่ครับโทมัสปาเต้ ทุ่มเร็วครับให้กับเบเยรินปาเต้ออกไปช้าสเตอร์ลิงฉกไปได้แต่ว่าสุดท้ายครับ เป็นซิตี้ได้ทุ่ม อาธานาเก้ตวัดมาถึงแบโดซิลวา อาเจให้สเตอร์ลิง ดวลกับเอกตอร์เบเยรินเลยครับนาธานาเก้จะกระชากหนีโทมัสปาเต้สุดท้าย สไลด์ดักไว้แต่ว่า บอลก็เป็นทุ่มของอาร์เซนอลแหละครับ ซิตี้นี่ต้องการสามแต้มในเกมนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่า เกมที่แล้วเนี่ยไป เสมอกับลีดส์มาด้วยครับทำให้ตอนนี้อยู่อันดับ ที่สิบสี่ของตารางนะครับ โรดี้ให้กับเบเดสวากาเบรียลเคซุส จะเน้น ขึ้นเกมทางซ้ายนะครับฝั่งซิตี้แล้วมาที่เดอบรอยครับเดอบรอยแหวกไปเองไหลต่อที่เบเดสวาจะ ฝืนไปก็เสียบอลครับแล้วหัวทิ้งมาก่อนครับโทมัสปาเต้ลากาเซตมงให้กับเซบายอสอ่าครับเซบายอสเห็นเพื่อนเติมมาชาก้า เซบายอสเซบายอสบังบังอยู่แล้วโอ้โหเลือกมาพื้นที่ว่างที่โทมัสปาเต้โอ้แต่งยาวไปหน่อยครับป้าเติมขึ้นมา โอ้โหนาธานาเกตครับ ดีที่สอนจังหวะนี้ไว้ได้ครับเกือบไปครับซิตี้โอ้โหชาก้าจับบอลจังหวะแรกไม่ดีแต่ว่า ตั้งมาเล่นต่อได้บังไว้ครับให้กับโอบาเมยัง อยู่ที่จังหวะแล้วครับคู่นี้ลากาเซตครับเลือกโอบาเมยังแต่งเข้าขวาโอบาเมยังขึงขึงต่อดึงอีกครั้งหนึ่งครับล็อกเลือกที่ลาคาเซตไม่ยิงโอ้แล้วจะรู้จอโอบาเมยังทัดด้วยซ้าย ว่าดูครับโอกาสช่องเปิดแต่ว่าตัดสินใจเลือกแต่งอีกครั้งหนึ่งนี่ครับลากาเซตคือถ้างานนี้ก็น่าจะติดบล็อกของนาธานาเก้แหละครับ โอ้โหแล้วโอบาเมยังได้จบด้วยซ้ายครับโอกาสลุ้นก็มีบ้างแล้วครับอาร์เซนอล โอ้โหเล่นกันนี้ระทึกเลยครับคู่นี้เกมเดินมาสามสิบนาทีครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่เอเดียสเตเดียมนะครับ วิลเลียน วิลเลียนเปิดลอยโด่งมาแล้วเข้ามือของเอเดสันแล้วครับ เตะเปิดขึ้นมาเล็งที่เคซุสมง มีจังหวะการฟาวเกิดขึ้นของกาเบรียลเคซุสแล้วครับ เหมือนเจ้าตัวขึ้นโมงแต่ว่าบอลน่าจะไปโดนแขนนะครับเคซุส อ่าครับเตะเปิดของอาร์เซนอลครับ อดิชาก้าบอมเข้ามาด้านในแล้ววิลเลียนตั้งขึ้น ลากาเซต ตีวอลเกอร์ก่อนมาเลสให้กับเดอบรอย เดอบรอยไหลต่อที่เคซุสได้แล้วจะไปเร็วครับวางสายให้กับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงตามมาเกี่ยวได้โอ้โห มาให้เพื่อนแรงไปเลยครับจังหวะนี้ ก็เร่งตัวเองนะครับฝั่งของซิตี้แล้วดูครับทิ้งยาวมาพื้นที่ว่างวางแบบนี้เสี่ยงครับแล้วเดอบรอยอ่ะครับมีเวลาเดอบรอย มาเอง บังไว้แล้วเลือกที่มาเลสพลิกมาแต่งเข้าขวามาเลสดวลกับลุยส์ อ่าปืนมาแถวสองมีเบเดสวา หาช่องจุดได้ที่เดอบรอยเลยครับโอ้โหพลิกหนี ดาวิดลุยส์มาสุดท้ายคืนวอลเกอร์ล็อกอีกครั้งหนึ่งก็ติดเทียนี่โอ้อาร์เซนอลยังช่วยกันดีนะครับโอบาบยัง ให้กับชาก้า เปิดข้ามมาครับที่เบเยลินอ่าครับเกมเข้าสู่ที่ที่สามสิบแปดเซบายอส ไหลต่อที่ชาก้าเติมมาครับที่ ปาเต้ ปาเต้วางมาทางซ้ายโอ้โห โอ้บอลมันตกพื้นแล้วเกี่ยวไม่ทันเลยครับเคลแรนเทียนี่ครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลครับแมนซิตี้ เหนือกว่าอาร์เซนอลอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเปิดเกมรุกใส่กันเต็มที่ครับเหลือไม่ถึงห้านาทีครึ่งแรกอ่ะครับโทมัสปาเต้ บนย้อนกลับมาใหม่ครับชาก้า ชาก้าเลือกโอ้โหดูโอบามยังพื้นที่เปิดทางซ้ายเอาได้เติมมาที่เทียนี่ ไม่เปิดเข้าไปนะครับแม่เทียนี่ โอ้ต้องวน หาจังหวะใหม่เลยครับ ที่วงออกมามาถึงโอบาเมยัง คือพอเหลือไปเห็นโดนขวางอยู่ก็ไม่เปิดครับโอบาเมยัง คลึงอยู่คลึง <laughs> หนีหนีมาดื้อๆแล้วมาเองครับในเขตโทษแล้วโอบาเมยังเลือกแถวสองแต่มาแล้วยิงหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาดานิเซบายอสโอ้โหดูการลุยมาของโอบาเมยังครับแล้วในจบที่ดานิเซบายอสครับอาร์เซนอลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ โอ้โห ว่าดูจังหวะไปเล่นอยู่ริมเส้นแล้วเข้าในเขตโทษเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับแล้วดูเซบายอสครับโอ้โหเข้าซ้ายครับ โอ้โห ว่าต้องชมครับการลุยมาของโอบาเมยังแล้วโอ้โหได้ประโยชน์เลยครับเป๊ปโกเดล่าโดนก่อนเลยครับ ร้ายกาจครับช็อตนี้ของอาร์เซนอลเลยครับจากดานิเซบายอสนาทีที่สี่สิบห้าครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้เล่นยอดเยี่ยมมากครับแม้จะไม่เปิดเข้าไปแต่ว่าจังหวะตะลุยมานี่ต้องต้องชมโอบาเมยังครับที่ โอ้หนีฝั่งผู้เล่นในรับของซิตี้มาได้แล้วก็แอสซิสต์ให้กับดานิเซบายอสครับยิงประตูสำคัญให้กับทีม ออกนำซิตี้ในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับทดสองนาที เกมนี้วัดกันที่ว่าใครจบสกอร์ได้เฉียบคมกว่ากันแล้วครับแล้วก็จบครึ่งแรกครับที่ เอดี ไฮสเตเดียมครับเป็นอาร์เซนอลครับบุกมานำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแต่ประตูขึ้นนำจากคนนี้ครับดานิเซบายอสนาทีที่สี่สิบห้าไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนครับก็จะกลับมาชมกันต่อในอีก สี่สิบห้านาทีของครึ่งเวลาหลังครับผม ถูกใจฝากขออนุญาตโฆษณาช่องนิดนึงนะครับถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์ครับให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมด้วยนะครับปุ่ม แดงๆครับที่ช่องของเราครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเรากดไลค์ให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่คือโอกาสของเควินเดอบรอยครับโอ้ถ้าดูจากมุมแล้วก็เหลี่ยมนี้เนี่ยเหมือนบอลมันจะโค้งหนีเรโน่ไปแล้วแต่ว่าต้องชมเลยครับว่าโอ้โห super save นี้สำคัญเลยของเรโน่ ดูจังหวะตะลุยมาครับของลากาเซตบอลมันกระชอกมาเข้าทางของ โอบาเมยังครับได้ซัดด้วยซ้าย เอเดอร์สันวันนี้ก็ต้องทำงาน หนักเลยเลยครับ แล้วดูจังหวะลุยมาครับนี่พอเข้าเขตโทษแล้วจะดึงจะยังไงก็ไม่ได้เลยครับเพราะว่า บังจน ลุยเข้ามาถึงเขตโทษแล้วครับโอ้โห แบบนี้ก็โดนเลยครับ ประตูนี้ ที่ซิตี้ต้องเสียให้กับอาร์เซนอลเลยครับ ดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับแมนซิตี้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอาร์เซนอล สี่สิบหก ครับ เกมถือว่าสูสีกันมากเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ อ่ะครับกลับมาชมเกมกันต่อครับในช่วง ครึ่งเวลาหลังครับ อาร์เซนอลมีเปลี่ยนนะครับโอ้โหส่งโจวิลล็อกลงมาแทนดานิเซบายอสครับ แหมน่าจะมีการบาดเจ็บด้วยนะครับเซบายอสถูกเปลี่ยนไปแต่ว่าเสียบอลเอานะครับโอ้โหจังหวะได้เติมเกมไปแล้วมาเลส มาเลส เจอเทียนี่แล้วเปิดย้อนมาติดปาเตเอาไปเกี่ยวได้แล้วเข้าทางสเตอร์ลิงโอ้โหมาตีเสมอได้ครับจังหวะพลาดนี้ของอาร์เซนอลครับเสียสมาธิไปแล้วก็โดนตีเสมอโอ้โหเป็นความผิดพลาดใน แนวรับของอาร์เซนอลเลยครับ ไปเก้ๆกังๆกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วเสียประตูเลยครับโอ้โหสเตอร์ลิงครับ ตีเสมอได้เดี๋ยวดูครับช็อตพลาดช็อตนี้เปิดมาไม่มีอะไรแต่ว่านี่ครับมันโอ้โหไม่เข้าใจกันครับ อ๋อเอ็กตอร์เบเยรินกับ ทางด้านโทมัสปาเต้แล้ว กลายเป็นบอลในมาก็ทางสเตอร์ลิงครับโอ้โหระยะแบบนี้ก็ไม่พลาดครับแต่อิมสเตอร์ลิงครับตีเสมอได้แมนซิตี้ พากันวิ่งมากอดผู้จัดการทีมนี่ที่น่าจะใส่ชุดล่องหนกันอยู่แล้วครับ <laughs> ทั้งฝั่งของมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็เป๊ปกัวดิโอล่า คือลูกทีมก็วิ่งมากอดกันในช่วงครึ่งแรกเป็นฝั่งของเซบายอสเนี่ยก็ไม่เห็นมิเกลอาร์เตต้าก็ยัดแซวเล็กน้อยนะครับ อ่ะครับเกมกลับมาเสมอกันแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหสมกับเป็นบิ๊กแมตช์อย่างแท้จริงนะครับของคู่ ประจำวันเสาร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับคู่นี้ ต้องมาดูเกมกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ว่าจะจบลงอย่างไรแล้วครับกลับมาเริ่มกันใหม่เลยครับแล้วก็วางบอลยาวๆมา แม่นด้วยครับนี้ของมาเลสดูดบอลลงแล้วจะเปิดไม่เข้าทางซ้ายของมาเลสลุยมาสุดท้ายโอ้โห แม่เคซุสขยับรอแต่ว่ามาเลสไม่ให้ครับ อ๋อมีคอนเพื่อนอะไรครับแม่กับเบลเชซุส โอ้โหเจ้าตัวนี้ขยับมารอให้เพื่อนหักกลับมาให้นะครับแม่กับเบลเชซุสแต่ว่ามาเลสเนี่ยจะไปเองนะครับ โอ้โห ครับอยู่ไม่ได้ครับฝั่งอาร์เซนอลครับต้องขยับส่งนิโคลัสเปเป้ครับ มาแทนวิลเลียนซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่นะครับวิลเลียนฝั่งของอาร์เซนอลเลยครับ นิโคลัสเปเป้มาแล้วครับ เปลี่ยนเร็วถึงสองคนแล้วนะครับฝั่งอาร์เซนอลนะถอดเซลยอสออกที่น่าจะมีการบาดเจ็บกับฝั่งมิเกลอาร์เตต้า บอกเกอร์เป็นทุ่มของซิตี้ครับมาเลสลงมาล้วงบอลครับแล้วเดบรอย เหลือมองแล้ววางยาวๆเลยครับให้กับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเกี่ยวได้แล้วจะกระโดดข้าม <laughs> เบลิน ว่าไม่เสียเหลี่ยมนี้ให้กับสเตอร์ลิงครับ พาเต ย้อนคืนเหมือนกันแหละครับโอ้โหนี่บอลยาวแม่นๆวันนี้ได้เห็นกันบ่อยครับเราเลือกมาที่วิลล็อกมาที่โอบามายัง ให้กับโจวิล็อกแล้วต่อให้กับชาก้าสุดท้ายได้ยิงก็ติดลาป๊อกแล้วครับ เป็นซิตี้กับเบลเชซุส ตักข้ามแนวรับมาครับให้กับมาเลสมาเลส เกี่ยวได้ย้อนขึ้นมามีเดือบรอยรออยู่แถวสองเดือบรอยล็อกเข้าซ้ายติดมากันเยสแล้วสุดท้ายครับช่วยกันได้ดีครับอาร์เซนอลเดียวได้แต่ว่าบอกว่าไปเสียกับซิตี้ต่อแล้วครับวอลเกอร์ หกสิบนาทีครับเกมเสมออยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาเลส คืนที่วอลเกอร์ วอลเกอร์เจอโอบาเมยังขวางอยู่ครับให้กลับมาที่เดอบรอยแล้วมาเลสต่อที่วอลเกอร์หยอดเข้ามาให้กับสเตอร์ลิงเวลาฮิมสเตอร์ลิง ว่ามงจะเข้าไปก็ติดเบเจลินก่อนเลยครับ กับทางสนามมีขยับฝั่งของแมนซิตี้ครับ เอลคายกุดุการครับมาแทนทางด้านโรดี้นาทีที่ หกสิบสองครับ สู้กันด้วยแดนกลางครับตอนนี้ทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่าครับจะได้ลุ้นประตูที่สองอย่างแน่นอนมาเป็นซิตี้ครับอาเก้หุบเข้าด้านในให้กับกุนโดกันเอามีมีเชซุสฉีกมาแล้วก็ได้ยิงโอ้โห มาเลโนเชซุส โอ้ดูขยับนี่เพื่อน ทำทางให้แล้วไม่เข้าใจกันครับการยืนตำแหน่งของโอ้โหมากันเยสกับลุยส์ครับ ยืนห่างเกือบจะโดนแต่ว่าเลโน่ยังช่วยเซฟไว้ได้ครับ แต่มุมของซิตี้ครับเควินเดอบรอยนาทีที่หกสิบห้า เดี๋ยวดูครับมีเปลี่ยนครับรูเบเนียส ถูกถอดออกไปครับแล้วเป็นจอห์นสโตนครับลงมาแทน ส่งแนวรับลงมานะครับ ป้องกันเกมที่จะโดน ย้อนกลับของอาร์เซนอลแล้วเปิดโค้งมาด้านนอกครับโทมัสปาเต้ครับ ชนกันกับริยาสมาเลสเปปกอริล่ากระตุ้นลูกทีมหน่อยนะครับว่า <laughs> ให้ลุยเข้าไปเลยครับ ตอนนี้โมเมนตัมนี้กลับมาอยู่ฝั่งของเจ้าบ้านครับแมนซิตี้ ช็อตต่อเนื่องครับเตะมุมของซิตี้เดอบรอยเปิดลอยโด่งมาแล้วขึ้นโขกลงพื้นเข้าทางของสเตอร์ลิงแม่ไม่ยิงครับล็อกมาเข้าขวาแล้วยิงเสาแรกโอ้โห ติดเด็กต่อเบเยรินครับแม่เหลือเชื่อ โอ้โหนี่ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับเบเยริน โอ้สเตอร์ลิงครับแต่งให้เอาแล้วมีเข้าพูดแล้วนะทางอาเก้ไปพลาดแล้วบอลย้อนของอาร์เซนอลครับเปเป้นิโคลัสเปเป้กระชากมาแล้วครับเลือบเลือบมองเพื่อนเปเป้จี้เข้ามาไหลต่อโอ้โห แม่ เบาไปเลยครับ เดือดจริงครับคู่นี้โอ้บอมยังครับ นาทีที่เจ็ดสิบให้กับคีแลนเทนี่การจ่ายบอล เอ ไอ เนียนตาเหลือเกินครับชาก้า ชื่นชื่นชมทั้งคู่เลยนะครับหากสนุกมากคู่นี้กุกันเอาละครับตัดได้ซิตี้แล้วมีมีโอ้โหมีว่างทางซ้ายไม่ให้ครับแม่เชซุสอาจจะไม่เห็นสเตอร์ลิงครับเดบรอยจีเมงเดบรอยวางวางข้ามมามีอยู่สองสเตอร์ลิงให้กับอาเจตัดสินใจดึงจังหวะรอที่สเตอร์ลิงไหลมาที่เบรอซิบอลโอ้โหยิง ติดบล็อกครับ โอ้โห อาร์เซนอล จะได้สวนเนี่ยล้ำหน้าครับไม่ให้ไม่ได้ต้องเลือกมาทางซ้ายครับโอบาเมยังจี้มาใหม่นี่นี่แลกกันแล้วนะครับ ชาก้าชาก้าโอบาเมยัง ดิดคืนชาก้าไหลติดลาปอกโอ้โหเรียบร้อยอ่ะครับแมนซิตี้ย้อนต่อ เฮซุสมีมีเติมซ้ายสเตอร์ลิงอ่ะครับหลุดมาดวลกับดาวิดลุยสเตอร์ลิงถึงรอเพื่อน เจอเจอซอนอยู่สเตอร์ลิงดูดูข้อเท้าของสเตอร์ลิง <laughs> เลือกอาเคขึ้นมาถึงสเตอร์ลิง ยึกยักในตำแหน่งเท้าเหมือนของจริงเลยนะครับแม่การวิ่งเคลื่อนที่ของสเตอร์ลิง เบดินวางมาใหม่ครับติดกุณกันหนุนไปเดอบรอยเสียกับชาก้าแล้วเทนี่ หมายที่วิลล็อกครับคืนเดอบรอยอ่านแต่ว่า บอกไม่เป็นใจเลยครับแล้วไปเข้าทางอาร์เซนอลขึ้นมาที่โอบายัง โอบายังมาเองทางซ้าย อ่าครับจะหลอกเองไหมโอบายังบังอยู่แล้วคืน เดแลนเทนี่ตรงกลางครับมีลากาเซตเลือกโอ้โห <laughs> โทมัสปาเต้ เดี๋ยวดักได้เหลือไม่ถึงสิบนาทีครับคู่นี้อาเย่ โอ้ช็อตที่สเตอร์ลิงได้ยิงนะครับ ไปต่อเบเยรินนี้สกัดไว้อยู่ตรงนั้นพอดีครับโอ้โหเกือบโดนแซงครับอาร์เซนอล วอลเกอร์ วางให้กับมาเลสอ่ะก็เปิดโอ้โหติดบอลสุดท้ายเทนี่ครับอ่าเคลียร์ทิ้งแบบไม่ต้องลังเลครับวิลล็อกพักกลายเป็นเสียบอลครับ บาโดซิวา ห้านาทีสุดท้ายครับคู่นี้ ลาปอกต่อที่บาโดซิวาซิตี้จะเอาประตูแซงให้ได้ครับสเตอร์ลิงเราเลือกอาเก้อาครับนาธานอาเก้ให้ต่อที่เคซุสยังได้ที่สเตอร์ลิงเรามาที่บาโดซิวา ถึงถึงอยู่หน้ากรอบเขตโทษหยอดเข้ามาให้กับเคซุสโอ้ติดฟิเลนเทนี่แล้ววิลล็อกครับคืนที่ชาก้า ชาก้าวางให้กับโอบาเมยังแล้วไปแต่งบอลให้โอบาเมยังไปต่อสุดท้ายวอลเกอร์อ่ะครับยังได้อยู่โอบาเมยัง มาคืนที่ชาก้า ดูว่าทดไทยสามนาทีครับวางอ่ะเกี่ยวได้อ่ะครับขึ้นมาที่โทมัสปาเต้ให้นิโคลัสเปเป้เปเป้โอ้โหแต่งเข้าซ้าย เปเป้เลือกที่ปาเต้อีกครั้งหนึ่งได้จริงโอ้โหติดครับมา ไปรุสบานาธานาเก้ โอ้ถ้าจบด้วยสกอร์หนึ่งหนึ่งนี่ก็ถือว่ายุติธรรมเลยนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี้ แม่กินกันไม่ลงครับเกมนี้ ดูว่าต่อบอลน่าจะอ่าสกอร์นี้นะครับดูดูแล้วซิตี้ก็ไม่เอาเหมือนกันแล้วก็จบเกมโอ้โห ว่าเล่นกันไปสุดมันครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับใน FIFA ยี่สิบเอ็ด ครับ ว่าเป็นเกมที่เร็วระทึกใจแล้วก็ โอ้ผัดกันรุกผัดกันรับได้ยอดเยี่ยมครับทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลครับขอปรบมือให้กับแอร์ทั้งสองทีมนะครับผม เราก็จะลากันไปด้วยภาพไฮไลท์การทำประตูของทั้งสองทีมแล้วก็โมเมนต์ทั้งหมดในเกมของคู่นี้เลยครับลองทายผลสกอร์กันดูว่าเกมคู่นี้จะจบลงอย่างไรนี่คือช็อตยิงของเดอบรอยนะครับโอ้แล้วดูเลโน่ครับอ่า สุดยอดจริงครับเกมนี้ครับประตูน้อยแต่ว่า มันมากนะครับ แต่ละช็อตแต่ละเหตุการณ์นี่คือโอ้ทั้งประตูเหนียวแล้วก็เกมรับก็แข็งแกร่งมากๆครับที่เสียนี่คือประตูที่ <laughs> อาร์เซนอลไปพลาดด้วยครับช็อตนั้นครับ ก็ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับ channel ของเราด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ รับชมก่อนใครครับสำหรับแบบนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับด้วยไฮไลท์การทำประตูนะครับแล้วก็ อย่าลืมด้วยนะครับคลิปที่อัพไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ของแมนยูกับนิวคาสเซิลแล้วก็เอฟตันกับลิเวอร์พูลฝากเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม